กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ แปด ตุลาคม อย่าลืมในส่วนของคอร์สเรียนฟ้ามิดี้ เอ็ม บี เอ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ คอร์สเรียนนี้ หกสิบ ชั่วโมงเต็มเป็นคอร์สเรียนเกี่ยวกับการลงทุนในทุกๆตลาดเลยครับผม บริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับ เรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วันครับ ค่าบริการเฉลี่ยตกเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครสนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับข่าวสารนะครับ แอดไลน์มาคุยกับกระผมได้เลย ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทาง Land เอฟ เอ็กซ์ จัดงานสัมมนาดีๆครับ เกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสาร ใครสนใจนะครับ อยากไปพบเจอกันนะครับ พูดคุยสอบถาม เรียนเชิญครับ และในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สัมมนาดีๆ งานฟรีนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ Think Market จัดงานสัมมนาครับ เผยเทคนิควิเคราะห์ข่าวกับกระผมเองครับ ใครสนใจขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ยินดีอย่างยิ่ง สถานการณ์ในค่ำคืนนี้นักลงทุนครับ ภาพรวมแล้วในส่วนของตัวตลาดยังตกอยู่ในสถานะ risk on นะครับ ตัวของนิวซีแลนด์เหมือนจะฟื้นคืนชีพจากในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ที่ไปเจอคอมเมนต์เชิงลบๆ เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยแบบติดลบจากธนาคารกลางครับ ในส่วนของตัวสกุลเงิน ซี เอช เอฟ จี บี พี อี ยู อาร์ เนี่ยโดยรวมแล้วก็ยังปรับตัวอ่อนค่าตลอดทั้งวันนะครับ แต่ถ้าถามว่าเยอะหรือยังก็ตอบว่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ในส่วนของตัวสกุลเงินแคนาดาได้รับแรงหนุนจากราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ตลอดในช่วงบ่ายนี้นอกเหนือจากการคอมเมนต์ของธนาคารกลางอังกฤษนะครับที่มีการระบุที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะส่งผลลบให้กับสกุลเงินปอนด์บ้างเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วก็ยังไม่ได้มีข่าวหรือว่าประเด็นอะไรหลักๆเข้ามามากมายนะครับ เหมือนเดิมเลยค่ำคืนนี้นะครับสิ่งที่นักลงทุนยังต้องจับตามองเนี่ยก็ยังคงเป็นในเรื่องของการเจรจากันเกี่ยวกับในเรื่องของมาตรการการกระตุ้นทางเศรษฐกิจนะครับที่คุณมาดูชินนะครับซึ่งเป็นกระทรวงการคลังสหรัฐรวมถึงนางแนนซี่เพโลซีผู้นำนะครับผมสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ครับแล้วก็วันต่อๆไปก็จะคุยกันแบบเรื่อยๆเลยนะครับตัวนี้ยังยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากมายนะครับทางด้านของตัวรายละเอียดเนี่ยการคุยหลักๆก็ยังคงเกี่ยวกับในเรื่องของตัว Airlines นะครับหรือว่าสายการบินครับผมและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในค่ำคืนนี้นะครับเหตุการณ์จะเป็นอะไรต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งครับสวัสดีครับ